3วัตถุมงคล ทันยุคนอกวัดหลวงพ่อกวยชุตินทโลราคาหลักร้อย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านนะและพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะพี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาแนะนำ3วัตถุมงคลนอกวัดของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลได้ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกราคาหลักร้อยที่หลายๆคนก็เข้าถึงได้และจับต้องได้นะครับเพราะในคลิปที่แล้วนะเราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องราวของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะได้แยกประเภทอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะก็ตามไปดูนะครับในคลิปที่ผ่านมาแล้วกันส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำ3นะวัตถุมงคลนอกวัดที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะพิธีดีพิธีใหญ่แล้วที่สำคัญเล่นหาราคาหลักร้อย เริ่มกันที่วัตถุมงคลที่1ก่อนเลยนะวัตถุมงคลที่1นะเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะถ้าพูดชื่อวัดนี้ไปหลายๆคนจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะเพราะว่าวัดนี้มีการเล่นหาวัตถุมงคลมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงณปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมอยู่เลยนั่นก็คือวัดเทพากรนะวัดเทพากรนะได้ทำวัตถุมงคลขึ้นมานะก็มีหลากหลายรูปแบบพิมพ์นะในช่วงราวปีพ.ศ. 2513นะครับนะถึงราวปีพ.ศ. 2515 ถึง 16นะครับนะประมาณนี้นะในห่วงนี้ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะก็คือหลวงพ่อกวยชุตินทโลและยังมีครูบาอาจารย์นะอีกหลายๆท่านนะที่มีชื่อเสียงโด่งดังณปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเลยอย่างเช่นนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะหนึ่งเหรียญที่ผมจะนำมาแนะนำนั่นก็คือเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะอีกด้านหนึ่งจะเป็นพระพุทธรูป9องค์เหรียญนี้จะทำออกมาด้วยกันทั้งหมด3เนื้อนะที่เป็นเนื้อหลักๆนะจะมีกระไหลเงินกระไหลทองแล้วก็ลมดำนะส่วนพระราคาหลักร้อยที่ผมจะแนะนำคือเหรียญลมดำเหรียญลมดำนะปัจจุบันนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ราวๆช่วงประมาณนี้นะ7 ถึง 1,000 บาทนะ700บ้าง 1,000 บาทบ้าง900 800นะครับนะอยู่ในเรทห่วงประมาณนี้นะครับนะแล้วแต่สภาพความสวยงามนะความคมชัดแต่ว่าไม่เกิน 1,000 บาทส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเนื้อนี้จะอยู่เรทประมาณนี้แหละส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนมือกันประมาณ700 ถึง 900เป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดว่าสวยๆมากๆเลยนะไม่มีตำหนิเลยอาจจะเปิดได้ถึง 1,000 บาทนะบางห่วงอาจจะเล่นถึง 1,000 กว่าบาทนะแต่ในช่วงนี้ก็อยู่ที่เรทประมาณ7นะถึง900 บาทนะนี่คือวัตถุมงคลรุ่นที่1ที่เรามาแนะนำรุ่นที่2โอ้โหรุ่นนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับนะนั่นก็คือพระสังกัจจายวัดหนองอีดุกปีพ.ศ.
2515 พระสังกัจจายรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นพระที่ดีมากนะแล้วก็ราคาหลักร้อยเพราะพุทธคุณเนี่ยนะตรงกับคนในยุคนี้มากเด่นทั้งด้านโภคทรัพย์ความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภการงานการเงินนะและพระรุ่นนี้เท่าที่พอจะทราบข้อมูลมานะเบื้องลึกเจาะลงไปสักนิดนึงแล้วกันนะพี่ๆนะว่าวัตถุมงคลชุดนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยท่านสร้างนะสร้างให้นะแล้วนำมามอบให้กับวัดหนองอีดุกนะมาออกในปีพ.ศ. 2515นะยังเล่นหากันอยู่ในราคาหลักร้อยนะครับมาที่รุ่นที่3นะรุ่นที่3นี้นะผมบอกเลยว่านะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเพิ่งจะโพสต์ไปลงหน้า Facebook นี้ไม่นานเองเป็นพิธีเดียวในประเทศไทยที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกแล้วไม่จับสายสิญจน์ในการทำพิธีพุทธาภิเษกใช้วิธีการลืมตาและเพ่งจิตไปที่วัตถุมงคลตลอดทั้งพิธีนั่นก็คือพิธีวัดท่าทอง นะพิธีวัดท่าทองมีหลากหลายวัตถุมงคลที่ทำออกมาและพิมพ์ที่ผมจะแนะนำคือพิมพ์นางพญานะพระนางพญาหลังยันนะครับนะเป็นพิมพ์ที่ทำได้ออกมาสวยงามเป็นอย่างมากเรียบๆดูดีนะแล้วก็สวยงามนะและองค์ไม่ใหญ่มากด้วยนะเหมาะได้กับหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงนะเด็กหรือว่าคนที่ชอบพระองค์ไม่ใหญ่มากนะพระนางพญาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถนะบูชาขึ้นคอหรือห้อยขึ้นคอเนี่ยได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะไม่มีข้อจำกัดนะครับพี่ๆนะบางทีบางคนบอกว่าพระนางพญาเป็นพระของผู้หญิงนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะมาขยายความให้ฟังแล้วกันแต่ผมบอกได้เลยว่าสามารถนะครับนะบูชาขึ้นคอได้หมดทุกคนเลยและเป็นพิธีที่ดีมากนะพิธีนี้ยังมีหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะต้องบอกว่าเป็นพิธีเดียวในประเทศไทยเลยนะที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านนะนั่งกำกับจิตโดยวิธีการลืมตาและเพ่งจิตไปที่วัตถุมงคลโดยไม่จับสายสิญจน์ตลอดทั้งพิธีนะครับนะก็ถือว่าเป็นพิธีที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็วัดเนี้ยเป็นวัตถุมงคลที่มีการเล่นหากันมานานแล้วด้วยนะครับนะในสายศิษยานุศิษย์นะหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็จะชอบนะสะสมรุ่นนี้กันเพราะถือว่าเป็นรุ่นพิเศษในการทำพิธีพุทธาภิเษกและยังมีสตอรี่เยอะแยะมากมายเดี๋ยวไว้จะมาเจาะรายละเอียดให้ฟังนะครับนะเกี่ยวกับรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคลิปวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำ3วัตถุมงคลแล้วกันนะในเมื่อเราก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของ วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะที่เป็นเรื่องราวอะไรไปแล้วนะเราก็เลยอยากจะมาแนะนำจริงๆมีอีกหลายรุ่นนะครับพี่ๆนะยังมีอีกหลายรุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนะที่เป็นพิธีนอกวัดราคาหลักร้อยนะวันนี้ผมขอยกตัวอย่างมาแค่3รุ่นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะรวบรวมนะมาให้อีกนะครับนะพี่ๆนะมาสมมติถ้าเกิดว่าใครอยากจะแนะนำนะครับพี่ๆนะอยากจะแนะนำเราก็รู้ว่าเฮ้ยรุ่นนั้นรุ่นนี้นะพิมพ์แค่ชื่อรุ่นมาก็พอนะพี่ๆว่ารุ่นนี้ก็มีนะราคาหลักร้อยนะไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขราคามานะ นะครับนะเพราะว่าคลิปที่แล้ว โดนการตรวจสอบไปนะเพราะว่ามี พี่ๆหลายๆท่านนะครับนะอันนี้คือพี่ๆเขาไม่ได้ผิดหรอกนะแต่ว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับนะว่ามีการตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับนะเขาก็จะมีการตรวจสอบอะไรไม่รู้อะในคลิปผมคลิปที่แล้วโดนตรวจสอบไปเพราะว่า มีพี่หนึ่งท่านนะเขาพิมพ์นะว่าวัดนี้เขาเช่ามาราคาเท่านี้พิมพ์เป็นตัวเลขตัวเลขตัวเลขราคามานะครับนะหลายๆเม้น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 นะคลิปก็เลยถูกโดนไปตรวจสอบนะครับนะไม่จากทาง YouTube นะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผิดกฎอะไรยังไงหรือว่า เป็นเหตุผลอะไรยังไงแต่สุดท้ายคลิปก็นะผ่านปกตินะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าต้องถูกไปการตรวจสอบเอาเป็นว่าเราเพื่อความสบายใจนะเพื่อความปลอดภัยนะของช่องเรานะครับนะเอาเป็นว่าถ้ามีการตรวจสอบแบบนี้มันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วนะก็ขอความกรุณาถ้าอยากจะแนะนำนะพี่ๆเพื่อนๆนะอยากจะเม้นในเนี้ยนะครับนะก็พิมพ์แค่แบบว่า ชื่อวัดก็พอมันหรือว่าชื่อรุ่นก็พอนะรุ่นในรุ่นนี้ก็มีนะราคาหลักร้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับนะมาในรุ่นนี้ก็มีนะในรุ่นนี้ก็มีนะอะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนะไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขมาก็ได้นะครับพี่ๆนะก็ขอความกรุณาพี่ๆนะครับนะทุกท่านด้วยละกันนะครับนะอันนี้เพื่อความปลอดภัยแล้วกันนะเพราะช่วงหลังๆมาต้องบอกว่าหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับนะเรื่องกฎระเบียบนะครับนะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเลยนะเรื่องกฎระเบียบเรื่องอะไรเงี้ยนะเพราะบางที เราอาจจะไปผิดกฎของเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับนะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าในคลิปวิดีโอกับในไลฟ์สดนี่แตกต่างกันนะในไลฟ์สดเนี่ยพอเราปิดไลฟ์ปุ๊บพอมีการบันทึกเนี่ยปุ๊บเขาถึงทำการตรวจสอบคลิปนะครับนะถึงทำการตรวจสอบ เขาเรียกนะถึงการมีการเปิดสร้างรายได้อย่างเงี้ยนะครับนะคนละรูปแบบกันนะถ้าเกิดในไลฟ์สดก็คือเราก็ไลฟ์ไปไม่ได้มีอะไรนะครับนะคนละรูปแบบกับคลิปถ้าคลิปเราจะปล่อยเป็นวิดีโอออกมาเลยนะครับนะอันนี้ก็นะขอบอกไว้นิดนึงตรงนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับนะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับนะแล้วก็ต้องขออนุญาตพูดตรงนี้นิดนึงแล้วกันพี่เพื่อความปลอดภัยนะครับนะโอเคนะครับพี่ๆนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับนะในคลิปวิดีโอต่อไปผมมีวัตถุมงคล1รุ่นของวัดโฆสิตารามนะที่ผมอยากจะแนะนำพี่ๆมากนะราคาหลักร้อยเป็นรุ่นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ